สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นเคยนะคะ วันนี้มาสอนแต่งหน้าอีกแล้วนะคะ มาแต่งหน้าในลุค กริ๊ง นี่ลิซ่าอีกแล้วค่ะ ลุคนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ นะคะลุคนี้นะคะถ้าที่คุณแม่ดูนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นลุคที่ออกธรรมชาติเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของตานะคะที่โดดเด่นขึ้นมานะคะอ่าเราไปแต่งกันเลย คุณแม่ได้ลงครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดไว้แล้วนะคะ ก็จะ ลงแป้งเลยละกันนะคะ สำหรับใครที่ต้องการลงรองพื้นเพิ่มเติมก็สามารถลงได้นะคะแต่คุณแม่วันนี้แต่งหน้าก็คือจะออกใสๆนะก็เลยไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ แล้วแป้งของคุณแม่นี่ก็เป็นแป้งที่ผสมรองพื้นอยู่แล้วด้วยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ ทาคอด้วยนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกัน ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอเขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วใช้แบบดินสอนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วอย่างนี้เลยนะคะ เป็นออโต้ค่ะ เป็นสามารถหมุนออโต้ขึ้นมาได้นะคะ สีน้ำตาลธรรมชาติ เขียนตามรูปทรงคิ้วได้เลยค่ะ นะคะ วิธีการเขียนคิ้วก็เช่นเคยค่ะ ดินสอนะคะ จะเน้นเขียนตั้งแต่กึ่งกลางตา โหนกคิ้วแล้วก็หางคิ้วนะคะ ส่วนหัวคิ้วไม่ต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งทื่อ เราจะใช้ในส่วนของแปรงอีกด้านหนึ่งฝั่งนึงก็คือแปรงฝั่งนี้ค่ะ มาฝนฝนบริเวณหัวนะคะ หัวคิ้วอะค่ะ มันจะทำให้ฟุ้งแล้วก็ดูเป็นรูปธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาเขียนอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคิ้วของใครอะค่ะ สั้นนะคะ ก็สามารถลาก ให้เลยออกมานะคะ โดยวัดจากปีกจมูก หางตา แล้วก็ยาวขึ้นไป แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ลาก มันจะได้ทำให้ใบหน้าเราสมดุลมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะใช้แปรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ ในการเบรนหัวคิ้วให้ค่ะ ให้ดูฟุ้งขึ้น นี่นะคะ พอปัดปัดมาแล้ว เบรนแล้วจะทำให้ดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ มากกว่าข้างนี้เนาะ ถ้าเกิดถามว่าทำไมไม่เขียนให้สุดหัวคิ้วเลย อย่างที่บอกอะค่ะทำให้ดูคิ้วแข็งทื่อนะคะ แล้วก็ดูไม่ธรรมชาตินะคะ เรามาปัดอีกข้างหนึ่งเลย เห็นไหมล่ะคะ เสร็จแล้วง่ายๆสำหรับคิ้วนะคะ โอเค แล้วก็ไปต่อกันด้วยการ เหลาดั้งนะคะ เหลาดั้งนี่คุณแม่จะใช้เป็นสีนี้ สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ เหลาดั้งนะคะ ให้ดั้งดูพุ่งขึ้นเนาะ ลากจากหัวคิ้วลงมาปลายจมูกอย่างนี้นะคะ อ่าอย่าลืมเคาะสีออกจากแปรงด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเข้มไปแล้วก็เป็นก้อนนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ อ่าใต้โหนกคิ้วนะคะ นี่เราเป็นการ ทำเบ้าตานะคะทำเบ้าตาอย่างนี้นะคะ อืม ก็เหมือนกันเช่นกันอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำสองข้างเลย ให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะดูเป็นเบ้าสายฝอนี่ เหลากรามเหลากรามต่อเลยเราจากกรามนี้เลยขมับลงมา ขมับลงมาอย่างนี้นะคะขมับลงมาขมับแล้วก็ลงมา อย่างนี้ กรอบหน้ามีขอบเขตของใบหน้านะคะเวลาเราแบบ เซลฟี่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยจะดูแบบปังมาก ต่อมามาอยู่ในส่วนของการไฮไลท์นะคะ แม่จะใช้แปรงลักษณะพุ่มนะคะในการไฮไลท์ก่อน ไฮไลท์ส่วนจมูก ปลายจมูก สันจมูก นะคะแล้วก็ ใต้โหนกคิ้ว แล้วก็จะใช้แปรง ใบพัดนะคะในการไฮไลท์โหนก โหนกแก้ม ไฮไลท์โหนกแก้ม หน้าผาก ของคุณแม่จะใช้เป็น Flash Me นะคะในการไฮไลท์ ก็ คาง ปลายจมูกหน้าผากโหนก นี่ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ ปากนี่นะคะ โอเคแล้วก็เราไปต่อในส่วนของตาเลยนะคะเป็นสีธรรมชาติไปเลยคุณแม่ก็จะใช้ palette ของ โอ ดี บี โอ เหมือนเดิมตัวนี้นะคะเป็นสีพีชๆตรงนี้นะคะที่ยอดฮิตเลยของคุณแม่นะคะ สีตรงนี้ ปัดไปเลยให้ทั่วเปลือกตานะคะ คุณแม่ถนัดใช้นิ้วเนอะเพราะว่าสีพวกนี้ค่ะ สีอายแชโดว์อะค่ะถ้าใช้นิ้วอะค่ะสีจะเข้ม ติดทนมากกว่าใช้แปรง แล้วก็ส่วนของตาล่างจะเป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะ จะขอเลือกเป็นสีโทนประมาณน้ำตาลนี้ก่อนเนาะน้ำตาลนี้นะคะ ลากตั้งแต่หางตา เน้นที่หางตาเข้มนะคะแล้วค่อยๆค่อยๆเบาลงมาถึงหัวตานะคะ อืม เน้นที่หางตาเข้มแล้วก็หัวตาฟุ้งๆนะคะ ลากมาที่หางตานิดนึง จุ่มแล้วก็เกลี่ยๆนิดนึง ให้สีข้างล่างกับข้างบนมันดูคอนเนคกันนะคะ กลืนกันไป วันนี้ ง่ายๆนะคะ ลุคนี้ง่ายๆเลย แล้วก็เรามาเพิ่มในส่วนของ liner กันเลยนะคะ liner คุณแม่จะใช้ของน้องฉัตรนะคะ เป็นสีน้ำตาล นะคะ liner ต้องเป็นเส้นคมชัดนะคะ ในลุคนี้นะคะ จริงๆถ้าใครมี liner สีดำก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่คุณแม่มีสีน้ำตาลก็เลยใช้สีน้ำตาลเข้ม ในลุคก็มีวิงหางด้วยนะคะ วิงหางด้วย วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำอีกข้างนะคะ อืม ประมาณนี้เลย แล้วก็ จะไปเพิ่มในส่วนของตาล่างนะคะ จะใช้เป็นสีน้ำตาลกับแปรงลักษณะ หัวตัดแบบนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ เขียนให้ชิดโคนขนขอบตาเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะได้แบบนี้ตาคมๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปติดขนตาปลอมกันเลยค่ะ ขนตาปลอมวันนี้คุณแม่จะขอใช้เป็นขนตาปลอมลักษณะที่มีการเรียงเส้นแบบธรรมชาตินะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามีความฟูฟุ้งอยู่นะคะ วิธีการติดขนตานะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ทาบกับดวงตาของเราก่อนนะคะ ถ้ายาวไปเราก็สามารถเล็มออกได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ให้เนี่ยยาวไปเนาะ เราก็ตัดในส่วนปลายออกนะคะ เพื่อที่จะได้มาติด ติดเราจะได้ดูธรรมชาติมากขึ้น นี่นะคะ กาวติด กาวติดขนตาวันนี้คุณแม่จะใช้ของ คอสลุกนะคะ คอสลุก อ่า นาน คอสลุกนะคะ วิธีการติดก็คือเน้นทากาวที่ส่วนหู ส่วน หัวตากับหางตาเยอะๆนะคะ เน้นส่วนนั้นเลย เพราะว่าจะเป็นส่วนที่ชอบหลุดก่อนระหว่างวันนะคะ แต่กาวยี่ห้อนี้ดีค่ะ ใช้อยู่ประจำ ติด อืม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปติดอีกข้างเลยนะคะ เรามาปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะ มาสคาร่าของวันนี้ที่ใช้ก็คือเป็นเบเบอรีนนะคะ ตัวนี้เลย แม่จะปัดขนตาล่างนะคะ โอเค อ่า แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของปากแล้วนะคะ ปากแม่จะใช้เป็นสี สีออกชานมอย่างนี้ก่อนนะ สีประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นสีนี้เข้าไปนิดนึง ซันนี่มา สุดท้ายจะเป็นส่วนของการปัดแก้มนะคะ ปัดแก้ม ปัดแก้มก็ใช้สีชมพูนะคะ ของ Intuit นะ เดี๋ยวขอไปทำผมต่อนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นผมนะคะ ผมที่มีกิฟในตัวเลยแบบนี้ เส้นยาวๆอย่างนี้นะคะ อ่า เราจะมาติดนะคะ ที่ติดก็ ประมาณนี้เนาะ ติดเข้าไปง่ายๆเลยค่ะ นี่ เรายกช่อผมตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งช่อ แล้วก็เหน็บไปข้างใต้นี้ แล้วก็กดเก็บอย่างนี้ได้เลย จะเหมือนกับว่าเราไฮไลท์ผมนะ แล้วก็ทำให้ดูกลมกลืนกันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ ใส่หมวกนะ นี่ค่ะหมวก สกรีนชื่อสาลี่ด้วย โอเค ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม นะคะ น่าจะไม่เหมือนนะคะ แต่คอนเซปต์ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะไปถ่ายภาพนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นภาพเต็มตัว เป็นเต็มชุดเลย ให้ดูท้ายคลิปนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Sunny Yoho ในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Check, check it out. Check, check, check it out.